ฉันน่ะเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่ลูกค้าแน่นร้านทุกวัน ในละแวกนี้ร้านของฉันนี่แหละขายดีที่สุดแล้ว ฉันมั่นใจในฝีมือการทำอาหารของตัวเองมากว่ามันโคตรอร่อย ต่อให้ฉันจะด่าลูกค้า หรือแสดงกิริยาที่ไม่ดีแค่ไหน ฉันก็มั่นใจว่ายังไงลูกค้าก็ต้องกลับมาซื้อของร้านฉัน ป้าคะเอากะเพราไก่ไม่ใส่พริกค่ะ ผัดกะเพราไม่ใส่พริก มันจะไปอร่อยได้ยังไง ผัดกะเพราน่ะ มันต้องรสชาติจัดจ้านสิ ก็หนูไม่กินเผ็ดนี่คะ ฉันละเบื่อลูกค้าเรื่องมากแบบนี้จังเลย สั่งนั่นสั่งนี่ อยากกินกะเพราแต่ไม่ใส่พริก อีดัดจริต เป็นแม่ค้าทำไมพูดจาแบบนี้กับลูกค้าล่ะคะ ก็ฉันพอใจพูดแบบนี้น่ะจะทำไม จะกินก็กิน ถ้าไม่กินก็ออกจากร้านฉันไป เกะกะ งั้นหนูไม่กินแล้วก็ได้ค่ะ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า ไปเลยแล้วอย่ากลับมากินที่ร้านฉันอีกนะ ถ้ามาให้เห็นอีก แม่จะด่าให้ฮึคนอย่างฉันทำอาหารอร่อยอะยังไงก็ขายได้ แม่ค้าผัดซีอิ๊วจานหนึ่งจ้ะ อืม เป็นหนังรอไป อาหารมาแล้ว แล้วน้ำนะจ๊ะแม่ค้า ไม่เห็นป้ายติดไว้หรอ ฉันก็เขียนไว้อยู่ว่าน้ำดื่มน่ะบริการตัวเอง แหกตาดูก่อนสิค่อยถาม อ้าวเหรอ ฉันไม่เห็นคราวหน้าคราวหลังเวลามากินข้าวก็หัดดูตาม้าตาเรือซะบ้าง ถามซ้ำถามซาก คนอื่นเขาจะหาว่าโง่ แม่ค้าอะไรเนี่ยพูดไม่เพราะเลย ต่อไปฉันจะไม่มากินร้านนี้อีกแล้ว นี่พ่อหนุ่มเมื่อไหร่เองจะกินเสร็จ ผมเพิ่งกินเองนะคะป้า นั่งอยู่ยังไม่ถึงห้านาทีเลย ห้านาทีก็นานจะแย่แล้ว ถ้ากินอาหารที่ร้านต้องรีบกินรีบอิ่ม คนอื่นเขาจะได้มานั่งต่อ แต่ร้านป้ายังมีโต๊ะอื่นว่างอยู่นะ ถ้าลูกค้ามาก็ให้เขาไปนั่งโต๊ะที่ว่างๆสิ ฉันจะให้ลูกค้านั่งโต๊ะไหน จะให้ลูกค้าคนไหนอยู่ หรือจะให้ลูกค้าคนไหนไป มันก็เรื่องของฉัน ส่วนแกรีบกินให้เสร็จแล้วก็ไปให้พ้นๆ แต่นี่ข้าวของผมยังไม่หมดเลยนะฮะ ฉันไม่สนหรอกว่าลูกค้าจะกินข้าวหมดหรือไม่หมด ถ้าฉันไม่อยากต้อนรับใคร ฉันก็จะรีบไล่ไปให้พ้นๆเลย แกน่ะออกไปจากร้านของฉันได้แล้ว อีกไม่นานร้านเนี้ยต้องเจ๊งแน่ๆ นี่ฉันเปิดร้านตั้งแต่เจ็ดโมง นี่บ่ายโมงแล้วยังไม่มีลูกค้าคนไหนเข้าร้านเลย ทำไมร้านของฉันมันช่างเงียบเหงาแบบนี้นะ ดูร้านอื่นสิ คนเต็มเลยอะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานร้านของฉันต้องเจ๊งแน่ๆ อ้าวแม่หนู กินอะไรมาหรือยัง แวะมาซื้อข้าวร้านป้าก่อนสิ ป้าจำได้นะ ว่าหนูชอบกะเพราไก่มีใส่พริก มาอุดหนุนป้าแล้วเดี๋ยวป้าทำให้กิน อ้าวหนู ไม่พูดไม่อะไรสักคำ เดินเล่นโทรศัพท์หนีไปร้านอื่นแล้ว ไม่กินก็ไม่กิน ฉันไม่ง้อหรอก เอาพ่อหนุ่มแวะมากินข้าวร้านป้าก่อนสิจ๊ะ อยากนั่งกินนานแค่ไหนก็นั่งเลยสองสามชั่วโมงป้าก็ไม่ว่า เดี๋ยวป้าจะแถมข้าวให้เยอะๆด้วย ไม่ดีกว่าฮะ ผมกลัวโดนไล่อีก ผมไปกินร้านอื่นละกัน เฮ้ย ฉันอุตส่าห์พูดดีด้วยขนาดนี้แล้วก็ไม่กิน งั้นก็แล้วแต่เลย กินข้าวเที่ยงมายังจ๊ะ แวะมากินข้าวร้านป้าได้นะ เดี๋ยวป้าจะบริการเต็มที่เลย ไม่ดีกว่าจ้ะฉันกินมาแล้ว เฮ้ยทำไมลูกค้าปฏิเสธฉันหมดเนี่ย ลูกค้าเก่าก็หาย ลูกค้าใหม่ก็ไม่มา ฉันต้องได้ปิดร้านคราวนี้แน่ๆ ป้าฉันขอแนะนำได้ไหมว่ามาสิ อยากรู้ไหมว่าทำไมไม่มีคนมากินข้าวร้านป้า ทำไมหรอ ก็เพราะป้าปากไม่ดีนะสิ ใครเขาจะอยากซื้อของกับแม่ค้าปากเสียแบบนี้ แต่ฉันทำอาหารอร่อยมากนะ ลูกค้าก็ต้องง้อฉันสิ ในละแวกนี้ร้านของฉันอร่อยที่สุดแล้ว ป้าทำอาหารอร่อย อันเนี้ยฉันไม่เถียงหรอก แต่การเป็นแม่ค้าต้องมีใจบริการด้วย ต่อให้อาหารจะอร่อยแค่ไหน แต่แม่ค้าปากแจ๋วแบบเนี้ย เป็นฉันก็ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า